สวัสดีครับ ผม George Pit Stop นะครับ วันนี้ผมพามาชม Porsche Panamera นะ ก็เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวจะทำการลอกฟิล์มกันรอยเก่านะครับ อายุ 6 ปี ก็ดูสภาพนะ ซูมมาดูใกล้ๆ เหลืองละ เหลืองเลย แล้วก็ <coughs> เดิมที่เขาติดมาเนี่ย งานไม่เข้ามุมเห็นไหมนะฮะ งานไม่เข้ามุมไม่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวจะลอกออกหมดทั้งคันนะครับ ก็นะฮะดูไม่มีการเข้ามุมนะ เหลือระยะตั้งเป็นครึ่งเซนเลยทีเดียว สิ่งสกปรกเข้าไปเต็มเลยนะครับ แล้วก็ดูร่องรอยนะ ซูมมาดูใกล้ๆ ลูกค้าอยู่เขาใหญ่ก็วิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยนะ หินดีดเต็มเลยเห็นไหม นี่ขนาดติดฟิล์มกันรอยนะ ยังเกือบจะเอาไม่อยู่นะ นี่รอยหินดีดนะฮะ ซูมมาดูใกล้ๆ ถ้าไม่มีฟิล์มกันรอยก็สีปอร์เช่ก็คงเละหมดแล้วเนี่ยเต็มเลยนะ ลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดบ่อยนะครับ พอมาดูด้านนี้นะฮะ นี่ด้านนี้ก็เก็บมุมไม่เรียบร้อยเห็นไหม สิ่งสกปรกเต็มเลยนะครับ ลองลอกออกมาบางส่วนก็นี่ฟิล์มอายุ 6 ปีนะ นี่คราบกาวทั้งนั้นเลย ก็เนี่ยนะฮะคราบกาวทั้งนั้น เดี๋ยวจะทำการลอกใช้ steam ไอน้ำแล้วก็ใช้ความร้อนช่วยนะ เพื่อให้มันลอกง่ายขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะต้องขจัดคราบกาวออกนะครับ ลูกค้าให้ลอกทั้งคันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดฟิล์มกันรอยส่วนหัวกลับเข้าไป ผมใช้ ATL นะครับ ยี่ห้อ ATL เกรดฟิล์มเป็น TPU นะ เกรดฟิล์มสูงสุดนะครับ หนา 180 ไมครอน ไม่มีคราบกาว รับประกัน 3 ปีไม่เหลืองไม่แตกลายงานนะครับ ตัดโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามแบบทุกอย่างนะ มีการเก็บเข้ามุมด้วย ก็เดี๋ยวเราเริ่มลอกฟิล์มกันรอยกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ